ครับ ฝนตกครับบรรยากาศครับงัวครับ <laughs> ลองมาเลย เอาอะไรจักไหวไหวได้ว่าดิแล้วพี่มาพี่มาพี่ เอาแล้วเอาแล้วครับ หลุด หลุดโคกมาเลย เขามาได้คอกงัวครับพาน้องมาเลยมาเบิ่งงัวครับ เอาเบิ่งดูเบิ่งดู เฮ้ย อากาศครับ เอา เอาลองเบิ่งดู พิทบูครับ กับงัวครับ ครับว่าสี่ตัวครับลูกคนสามครับ งัวพญาครับ รวยแบ่งรับแบ่งสู่อยู่ครับ เออ เฮ็ดจังได้ดีเลย คือไหลเลยแต่ตัวใหญ่ก็เลยว่ะ ครับก็มาจากได้ขวดครับ ไปแล้วครับไปแล้วเออ แพงครับฟังคุณครับ เอาเอาเออได้แลดเฉียดกันดิเอา เบิ่งเอาแล้วสมาชิกมาแล้วครับ มาแล้ว เอาเบิ่งครับเบิ่ง เอารวยบนนี่หูเลยครับรวยบนหูตูครับ ไปแล้วครับไปแล้วสังเกตเอารวยครับ เออ บ่ได้บอกยาก เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เร็ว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  มาพี่มาพี่มาพี่ มาแล้วครับมาแล้ว เฮ็ดจั่งใด เอาเอาเข้าไปใกล้แล้วครับเริ่มเข้าไปใกล้แล้ว เอาโอ้โหมีตื่นมีตื่น มาแล้วครับมาแล้ว เออ เอาแล้ว สงสัยครับสงสัยว่ารวยกับสองแล้วครับ รวยยังบนหัวครับ โอ้ย ตกใจ ครับจบไป ไปไปไปรียังไงครับ เอาเอา ยังไงต่อครับ ก็หน่อยครับ ครับหน้าฝนครับ งัวก็สิประมาณนี้ครับ ต้องมีหม่องหลบฝนให้เพิ่นเลยครับ ไปแล้วว่ารวยบ่ได้บอกยากไปอาลาดเลย อันนี้ก็สิเป็น เฮ็ดหลังคามุงมาครับคล้ายๆเทิบครับ ไปเพิ่นอยู่หลบฝนครับหน้าฝนครับ ก็สิหาหญ้าครับ งัวแม่เพ็ญครับ ห้าตัวครับ เพิ่นก็สิเอาไว้นี่ครับหาหญ้ามาให้กินครับ ครับส่วนที่หลบฝนครับก็สิอยู่ ใต้ หลังคาเล้าครับ ครับพารวยครับเออ เออครับเรื่องอยากเล่นครับ เพราะว่างัวตัวใหญ่ครับ กำลังพิจารณาอยู่ครับ ว่ามันก็อยู่ซื่อๆเลยครับ มื้อนี้มารวย ก็บ่ได้เอาหิวน้ำ <laughs> ก็เมื่อยหลายครับเทิงหลบเทิงแล่นครับ รวยครับ เลยไป เบิ่งดู ไปเบิ่งงัวดู ไปเลยครับ มารวยบ่เคยเห็นจักเที่ยครับ ครับตัวน้อยครับย่างมาแล้วครับเออเอาแล้วเออ พิษบูมารวยครับถอยครับถอย มาแล้วครับมาแล้วครับ ส่วนมารวยก็แอบครับ มามาเร็วเร็ว เร็ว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  มีการมารวย ครับ มาแล้วครับมาแล้ว ได้มาได้มา เดี๋ยวจะพามารวยเข้าไปไกลๆครับรวยที่อากาศเป็นจังไดครับ ครับมาแล้วครับ ส่วนมารวยครับ หมุดอยู่นอกหัวเอาแล้วขนาดอยู่คนละฝั่งนี่เอาเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วโอ้ค่อนข้างที่ ใจถึงอยู่ มาเร็วเร็วเร็ว อันนี้ทางยางมันครับ ยางจนเป็นห้อยแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> เขาห้องกับหนาวครับหนาวเพราะว่าฝนลิ้นครับเดี๋ยวนี้ฝนก็ลิ้นลิ้นนี่ครับฝนตกครับ อีกแล้วอันนี้กะทิฟังนี่ครับ เพิ่นนี่หม่องหลบฝนนี่ครับ <laughs> เอาอีกแล้วโอ้ก็จักสิย้านหยังก็ได้กี่เดีย เลยครับ อากาศ เมื่อไหร่มันกิน ต้นมะม่วงครับ มาเลยสะเกียดครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วสงสัยงัวครับ นี่กระป๋อมครับกิ้งก่าเอาไปแล้วครับเอาเอามาเรื่อยเรื่องของมาไก่ครับ เอ้ยเยย ตัวนี้อยู่กลางคอกครับ กลางคอกงัวครับเพิ่นเอา ลวดหนามครับ กันไว้ครับบ่ให้งัวเขาไปเหยียบครับ ส่วนมารวยครับ เอาเอาเข้าไปเอาแล้วเข้าไปใกล้ครับส่วนที่ลบผมก็มีครับ อากาศ บ่เคยเห็นงัวจักเที่ยครับ ซ่อมครับ ไปอีกแล้ว มาเลย <laughs> เออ ซ่อมมือครับ เอาแล้วครับฟ้ารวยครับ <laughs> เออ เอาเอา ค่อนข้างที่เขาไปใกล้ครับ นี่ครับมึง เอาอีกแล้ว <laughs> หยานงู เทิงสีเขาเทิง ย่านครับ อาการครับ ยังไงครับ ก็จะกินใบม่วงครับ ม่วงกันครับ เลยเริ่ม เอาอีกแล้ว เออ เอาเอาอีกเลยตัวโอ้ไปแล้วครับไปแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่เลยขึ้นจากขึ้นจากร่องเลนกับง่วครับ ไปแล้วเริ่มไปหาตัวใหญ่แล้ว สนใจครับสนใจตัวนี้ครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาน้องมารวยมาเล่นน้ำงัวครับ บ่เคยเห็นจักเดียครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ